ครับการส่งเสริมเรื่องความเสมอภาคระหว่างเพศและการสร้างสภาพแวดล้อมที่โอบรับเนี่ย ก็ถือว่าเป็นความหลากหลายนะครับที่ทาง เด็กและเยาวชนทุกคนเนี่ย อาจจะต้องได้รับมาจากกำเนิด นะครับมันไม่ใช่แค่เป็นเรื่องของศีลธรรมหรือสิทธิขั้นพื้นฐาน แต่มันเป็นรากฐานของการพัฒนามนุษย์นะครับแล้วก็การสร้างสังคมที่เป็นธรรมอย่างยั่งยืน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย กรมเองก็มีความให้ความสำคัญกับในเรื่องมุมมองตรงนี้ เนื่องจากว่าการที่มีเพศสภาพ นะครับที่เกิดขึ้นจากกำเนิดของตัวเขาเองเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้ นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราต้องส่งเสริมแล้วก็พัฒนาเขานะครับต้องให้ความสำคัญกับเขาแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับน้องๆเหล่านี้ นะครับเพื่อไม่ให้เขาเนี่ยถูก บูลลี่หรือถูกเหยียดหยามจากบุคคลอื่นนะครับเพราะฉะนั้นนโยบายของกรมเองเนี่ยก็มีความ ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ในการที่จะดูแลเด็กเหล่านี้เนี่ย ให้เขาอยู่ในความดูแลของเราเนี่ยอย่างเสมอภาคเทียบเท่ากับ พวกเด็กชายหรือเด็กหญิงนะครับซึ่งเรามีกฎหมายระหว่างประเทศที่เราจะต้องทำร่วมกับทางสหประชาชาติเนี่ย ก็คือเรื่องของสิทธิเด็กแล้วก็เรื่องของความเสมอภาค ในการดูแล เพศหญิงนะครับทั้งนี้ทั้งนั้น เราก็ใช้หลักการตรงนี้เนี่ยในการที่จะมาดูแลเด็กของเราด้วยนะครับโดยนึกถึงเรื่องของศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ นะฮะในตามรัฐธรรมนูญที่รัฐบาลไทยได้กำหนดไว้นะครับเพราะฉะนั้นในการปฏิบัติกับเด็กและเยาวชนที่มีลักษณะของเพศสภาพแบบนี้เนี่ยเราก็ให้ความสำคัญแล้วก็กรมเองก็มีแนวทางนะครับในการที่จะกำหนดแนวทาง มีข้อปฏิบัตินะครับ โดยการส่งเสริมให้ข้าราชการของเราเนี่ยได้มีการฝึกอบรมในการดูแลเด็กเหล่านี้พยายามที่จะให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เนี่ยเพื่อให้เด็กเนี่ยสามารถที่จะมีความมั่นใจความคิดของเขาเนี่ยไปสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืนต่อไปครับ ขอเป็นกำลังใจ ให้กับน้องๆทุกคนนะครับที่มาอยู่ในความดูแลของเรา กรมจะมีความมุ่งมั่นที่จะปฏิบัติต่อน้องๆทุกคนด้วยความเสมอภาคเทียบเท่ากับเพศอื่นๆนะเพราะเรามั่นใจและก็เข้าใจดีว่าการที่เราจะได้ความหวังกับเขา ให้กำลังใจกับเขาเนี่ยจะนำไปสู่การพัฒนาของเขาที่ยั่งยืนบางครั้งเนี่ยคนเหล่านี้อาจจะมีศักยภาพมากกว่าคนปกติด้วยซ้ำนะครับถ้าเราสามารถค้นหาตัวเขาได้แต่เราก็ยอมรับในการส่งเสริมให้เขาเนี่ยได้รู้จักการพัฒนาตัวเขาเองต่อไปนะครับทั้งพ่อแม่เองก็ควรจะต้องเป็นกำลังใจให้กับน้องๆด้วยเพราะว่าความสำคัญคือคนที่อยู่รอบข้างเขาเนี่ยเป็นเรื่องที่มีความสำคัญ ถ้าพ่อแม่มีความรังเกียจเขา เนื่องจากเขามีความแตกต่างเรื่องเพศสภาพเนี่ยกับบุคคลอื่นเนี่ยเขาก็จะหมดกำลังใจแล้วก็จะไปหาหนทางในทางที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายต่อไปเพราะฉะนั้น ก็ต้องร่วมกันระหว่างกรมแล้วก็เจ้าหน้าที่เราแล้วก็พ่อแม่พี่น้องที่จะมาคอยประคับประคองให้น้องๆเนี่ย ได้เดินต่อไปอย่างสง่างามนะครับเป็นไปตามจุดมุ่งหมายที่น้องต้องการนะครับและเดือนแห่ง Pride Month เนี่ยก็ ขอให้น้องๆนะครับ มีความสุขกับปีนี้ ซึ่งเป็นปีแรกที่เราเริ่มการนำเอาแนวทางในการปฏิบัติกับน้องๆ ให้มีความเสมอภาคเทียบเท่ากับบุคคลทั่วไปเนี่ยก็เชื่อว่าทิศทางการพัฒนาของน้องๆเนี่ย ก็จะมีทิศทางที่ดีขึ้นต่อไปครับ